อ่ะโอเคผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone4 Extreme นะครับผมวันนี้เราก็จะมาทำคลิปเปิดลูกแก้วนะครับบวก14 2สีนะครับของ NNBS V9 ครับผมใครสนใจนะผมก็ติดต่อ V9 ได้เลยนะถ้าคลิปนี้ออกไปก็ไปติดต่อแกได้เลยนะผมน่าจะลงคลิปนี้วันพรุ่งนี้เลยแล้วกันเนาะก็ V9 นะครับนี่ครับมายืนดูเลยเป็นไงมายืนดูเลยครับก็ไปอุดหนุนแกได้ครับ V9 ครับ NNBS ครับก็ขอบคุณมากที่ให้ผมเปิดครับไว้ใจแฟนต้าไว้ใจถูกคนแล้วครับแค่นั้นแหละและเม็ดแรกในเท้าก่อนเลยครับประเดิมเม็ดแรกครับก็ข้างในก็จะมีประมาณนี้ครับก็ถ้ามีราคาก็จะเป็นสีขาวนะง่ายๆคือสีขาว1 2 3 4มีราคาครับที่เหลือก็หน่ำแนมครับหน่ำแนมนะครับ และเม็ดแรกเบ๊ะ โบ๊ะ น้ำเงินฟ้าหรือว่าเราจะถอดน้ำเงินฟ้าออกก่อนเพราะว่ามันเห็นกูใส่น้ำเงินฟ้าหรือเปล่า อะไรวะเนี่ยเหรียญที่2ครับขอตรงนี้ก่อนสัก2ลูกแล้วกันเนาะไป บับไม่ได้ละไม่ใช่ละว่าเอ็มแม่งมองโบผมเกินไปละเอาดีๆแล้วเอาตั้งใจแล้วตั้งใจแล้วต้องตั้งใจแล้วนะครับตั้งใจแล้วครับคนดูครับเม็ดที่3ครับถ้าขาวไม่ออกเลยถ้าขาวส้มไม่ออกขาวเขียวไม่ออกผมเลิกเล่นเลยเกมเนี่ยไป โบ ไอ้เฮียได้เลิกเล่นจริงนะเนี่ยดูทรงละ ไป บับเฮ้ยอันนี้มีราคาอยู่ไอ้เฮียแดงเขียวมีราคาอยู่นะแต่ก็อยากได้ขาววะเฮ้ยขาวส้มไม่ออกขาวเขียวไม่ออกนี่พังเลยนะ ปุ๊บโบ๊ะ อะไรวะเนี่ยเหล็กอะไรวะเฮ้ยเกมหนักจัดเลยว่ะเฮ้ยหนักเกินให้เฟต้าเปิดแม่งเจ๊งเหรอวะมีโอกาส22 ครั้งถ้าขาวไม่ออกก็คือเลิกเลยนะเนี่ยเฮ้ย3ชิ้นเนี่ย4ชิ้นเนี่ยเอาดี ไปโบ๊ะเฮ้ย
รบกวนส่องไม้กวาดให้หน่อยครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมส่งให้นะผมขอบคุณเนี่ย20 บาทมากๆครับผมส่งให้นะครับไอ้เหี้ยจะบอกขอคืนไม่คืนไม่ได้แล้วครับผมไปคลิปนะครับมันออกคลิปแล้ว โบ๊ะเบ๊ะ มาแล้วไอ้เหี้ยขาวส้มกูมาละ1 เม็ดนี่มันจะงอมอะไรขนาดนั้นน่ะ เม็ดที่2ครับ ไปโบ๊ะ โอเคโอเคโอเคได้อยู่ขาวฟ้าขาวฟ้าโอเคเริ่มมาเริ่มมือติดเริ่มเครื่องติดแล้วเริ่มเครื่องติดแล้วเม็ดที่3ติดต่อกันไปไป โบ๊ะ พี่ขาวเหลืองโชว์หน่อยขาวเหลืองไปแล้วออกไปแล้วไงโบ๊ะเบ๊ะโบ๊ะบะโบ๊ะเบ๊ะอะไรวะเนี่ย โบ๊ะโอ้โหเฮียแดงฟ้ามาทำเฮียอะไรเนี่ยฮึบ บับเฮ้ยไอ้ที่สกายฟ้ามันเยอะเกินไปปะวะมันสกายฟ้ามันออก3เม็ดแล้วเนี่ย
แตกหนึ่งสวยพี่สวย
แตกหนึ่งสวยพี่สวยขอบคุณมากครับพี่เย็นครับไป บับนี่ไงครบครับไม่ได้เลิกครับเกมรักผมครับผมไม่เลิกแล้วไม่เลิกครับบอกไว้แล้วว่าถ้าขาวกับเขียวไม่ออกหรือว่าขาวส้มไม่ออกเราจะเล่นต่อครับเกมดีเกมเด่นครับเกมดีเกมเด่นนะเกมนี้เล่นกันเยอะๆนะครับผมบอกไว้เลยว่าเกม Zone4 อันดับหนึ่งของประเทศมีเกมเดียวอ่ะเอ้ยไม่ใช่ปุ๊บ บับเฮ้ยแดงส้มสายแต่งตัวสายแฟชั่นอันนี้แดงส้มสายแฟชั่นนะครับสวยงามอันนี้สวยงาม ไป บับเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยไอ้นี่มันออก4อันแล้วเนี่ย4เม็ดแล้วเนี่ยอันเนี้ยมันไหวไหมวะเนี่ยเกมมันไหวปะวะสีเนี้ยไอ้ที่ขาวคงมีกี่ลูกเนี่ยขาวออกมากี่ลูกเองเนี่ย3ลูกเองมั้งนี่ โบ๊ะโอ้โหหน้าเริ่มเจือนแล้วว่ะเฮียหน้าเริ่มเจือนแล้วว่ะโบ๊ะโบ๊ะอะไรนะโบ๊ะเบ๊ะโบ๊ะบะหน้าเริ่มเจือนแล้วว่ะเฮียแม่ง ฮึบ โบ๊ะ เริ่มนิ่งแล้วว่ะมันไม่ใช่แล้วบ้างขาวส้มอีกนิดนึงฮึบ บับเฮ้ย เลยมันไหวไหมวะเฮ้ย โบ๊ะไอ้ส้มโอ้ส้มฟ้ากำไรแล้ว3ลูกใช่อะกำไรเหรอวะ3ลูกอะ เปิดไป27ลูกเลยนะเว้ยกำไรเหรอวะนั่นเลทมันไม่ไหวนะเนี่ยใครจะเปิดก็เปิดนะไม่ใช่ผมแล้วว่าฮึบ บับเฮ้ยมาครบสีเลยว่ะขาวอะ ฮึบ บับ สบายใจหน่อยอย่างนี้ดิอย่างนี้ดิวะ ฮึบ ปึ๊บ อย่างนี้ดิวะมันต้องอย่างนี้ดิเลท มันต้องอย่างนี้วะ เอาหน่อยดิเฮ้ย ไปโบ๊ะ โบ๊ะ โอ้ เหี้ยเอ้ย ไม่แต่ว่าเขียวมาก็ดีนะเขียวคนหากันเยอะอยู่นะเขียวแดงเขียวอะไรเนี่ยส้มอย่างเงี้ยไป บอกอันนี้ไม่ได้อันนี้แม่งหนักเลยอันนี้หนักจัดเลยเนี่ยหนักจัดเลยเนี่ยไว้ก่อนเลยฮึบ โอ้ เหี้ย double kill ด้วย มิ บ๊อบ สุดท้ายแล้วเขาดูนะ สุดท้ายครับก็ rate ก็27เม็ดคุณดูก็ดูเอาว่าคุ้มไม่คุ้มครับก็ rate น่าจะหลายบาทอยู่นะขาวพอขาวอะไรก็ได้ไป ปิดท้าย ไม่ขาดทุนเยอะหรอกว่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่โอเคครับคนดูครับโอเคครับคนดูได้อยู่นะก็สรุปครับก็ได้มาทั้งหมดครับไม่ใช่ครับได้มาทั้งหมดก็ขาวส้ม3เม็ด ขาวฟ้า2เม็ดนะครับเอ้าพี่ลูกแก้วเต็มโอ้โห แล้วก็ขาวนี่อีก1เม็ดเป็น6เม็ดนะครับ ขาวเขียวอีก1เม็ดเป็น7เม็ดวันนี้เราได้ขาวมาทั้งหมด7เม็ดเลยนะครับคนดูครับ7เม็ดนะครับถือว่าค่อนข้างจะโอเคอยู่นะก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคอยู่ครับ7เม็ดครับก็เป็นของ ZM NBS นะครับผม V9 ครับใครอยากปรากฏ cast นะครับผมรับ cast รับกด cast นะครับผมรับกลางนะผมไหนรับกลาง20 บาทเท่านั้นนะครับผมรับกด DE นะครับขาย M นะก็มาอุดหนุนแกได้ครับ V9 นะผมก็ขอบคุณมากที่ได้คอนเทนต์นะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับก็คลิปนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งในช่อง Fanta TH นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บคุ้มปะวะเดี๋ยวขอส่องหน่อยดีว่าคุ้มปะวะเดี๋ยวขอส่องก่อนวะคุ้มไหมวะ